สวัสดีครับ เราไม่ได้มาเดินรอบร้านกันมานานแล้วนะครับผมวันนี้ เราพามาดูสินค้ารอบร้านกันบ้างว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า เราไม่ได้เดินรอบร้านกันมานานแล้วนะครับผม <laughs> คราวนี้เนี่ยเรามาเดินดูรอบร้านกันนิดนึงดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสินค้าอะไรบ้างนะที่อยู่ในร้านนะมาอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันเรามาดูตัว Mint T9 20 นิ้ว Mint T9 20 นิ้วตอนนี้เนี่ยผมมี2สีนะครับผมมีสี two-tone กับสีดำด้านนะครับผม Mint T9 20 นิ้วมันเป็นดิสเบรก9 speed เฟรมอลูน้ำหนักเบาตัวนี้ราคาถ้าเกิด two-tone นะ 15,900 สีเดียวคือสีดำด้าน 14,900 แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะครับผม ถัดมาเราก็จะมีตัว Backer X Lite 16 นิ้วนะครับ Backer X Lite 16 นิ้วตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 13,900 บาท 11 speed นะ ตัว ไอ้ ดุมหน้าหลังเนี่ยเป็น Novatec หน้าหลังเลยนะครับผมแล้วก็ดิสเบรกน้ำมันมี2สีนะครับมีสีเทาส้มกับสี เทาเหลืองแต่เป็นเทาเข้มนะอันนี้เป็นเทาเข้มนะ มันออกสีดำแหละแต่ว่ามันเป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็เทาอ่อนส้มนะครับแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะสำหรับ2ตัวนี้ 13,900 บาทนะครับ มาไปต่อกันนะครับตัวนี้จะเป็นมิ้น เดี๋ยว Mint T9 chromoly เป็นตัว ล้อ16นิ้ว349นะครับผมล้อ16นิ้ว349มันมากับอะไรบ้างมันมากับดิสเบรกเรียบร้อยแล้วนี่ดิสเบรกเรียบร้อยแล้วพร้อม9 speed เฟรม chromoly มีมา3สีนะมีสีเนี่ยอันนี้คือสีทองแดง สีเขียว สีดำแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนทักกันเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาท 12,900 บาทนะเฟรม chromoly 9 speed ดิสเบรกราคาดีด้วยสำหรับตัวนี้ไปต่อ ตัวนี้จะเป็น Mint T1 Mint T1 เนี่ยจะมี3สีนะครับมีสีรุ้งสีเทาแล้วก็สีขาว T1 เนี่ยจะเป็นตัวที่น้ำหนักเบาที่สุดในร้านแล้วตัวนี้อยู่ที่7โลกว่าๆเอง เป็นอะไรนะเป็น single speed single speed แล้วก็ได้น้ำหนักเบานะครับผมตัวนี้ล้อ14นิ้วถ้าเกิดว่า2สีนี้เนี่ย2สีนี้สีเทากับสีขาวเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 19,900 สีรุ้งเป็นสีพิเศษ 12,900 แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะสำหรับตัว Mint T1 นะครับ ฟิก้าอาราบิ ฟิก้าอาราบิจริงๆมี 3 สีนะ นี่มันเว้าไปมันเพิ่งขายไปยังไม่ได้ประกอบนะครับผม มีสีดำสีเทาสีขาว <laughs> เนี่ยเทาคิดจินตนาการว่าเป็นเทาก่อน แล้วก็จินตนาการเป็นขาว <laughs> นะครับผม ตัวนี้เนี่ย ฟิก้าอาราบิเนี่ยราคาดีมากๆ น้ำหนักก็เบาด้วย 9 โลกว่าเอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,990 บาท นี่ ชุดขับให้มา 8 speed กะโหลกกวงมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เป็นกะโหลกกวงมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือฟิก้าอาราบิเป็นเฟรมโค้งสวยนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมขายดี ขายดีมากๆด้วยสำหรับฟิก้าอาราบิ ถัดมาจะเป็น Dahon K3 Plus นะครับผม Dahon K3 Plus ตอนนี้ผมมี 2 สีนะครับ มีสีดำด้านดำทั้งคันเลย ตัวนี้เขาเรียกว่า Thailand Limited คือถามว่าเป็น limited ไหม ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ limited นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไม มันเป็นแบบทำไมมันไม่มีจำนวนคันไม่มีอะไรอย่างนี้ Thailand Limited ก็คือมีขายเฉพาะในประเทศไทย นี่เป็นสีดำด้านทั้งคันอย่างนี้นะครับผม ราคาตัวนี้อยู่ที่ 22,900 ตัว K3 Plus สีดำแดง ตัวนี้ก็ 22,900 เหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นลิงก์ YouTube ที่ผมรีวิวตัวนี้ไปแล้วล่ะนะครับ 22,900 ราคาเดิมด้วยยังไม่ปรับ นี่สำหรับตัว Dahon K3 Plus และหลายยี่ห้อปรับไปหมดแล้วนะ <laughs> และหลายรุ่นปรับกันไปหมดแล้วนะ ตัวนี้ยังไม่ปรับเป็นราคาเดิมอยู่นะ ถ้าเกิดสนใจรีบจัดก่อนที่ผมว่าในล็อตถัดๆไปมันปรับราคาแน่นอนนะครับผม นี่คือ Dahon K3 Plus ครับ ถัดมาด้วย Dahon Route นะครับผม Dahon Route เนี่ยตอนนี้ผมมีครบสีเลย สีดำด้าน สีเงินนะครับ สีเหลือง สีแดง สีเทา แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหน Dahon Route 13,500 บาท 13,500 บาทสำหรับ Dahon Route นะ หลายๆคนคงจะรู้สเปค Dahon Route อยู่แล้วล่ะ7 speed simple ไม่ได้แบบว่าให้อะไรมาสวยหรูแต่มันเป็น Dahon แล้วก็ชุดขับมันไม่ใช่แล้วก็จุดพับเนี่ยมันแน่นมากๆ ดีมากๆ Dahon Route ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมองในมุมไหนก็ตามเนี่ย Dahon Route เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่แบบว่าผมว่าสุดยอดอ่ะเบาะก็นิ่มนะครับผมปลอกแฮนด์ก็ให้มาแบบมีที่พักมือแล้วด้วย 13,500 บาท
ถัดมาจะเป็นฟิก้าอาราบิเอ้ยไม่โทษทีโอ้ยมึน จะเป็นฟิก้าแฟรเป้นะครับผมฟิก้าแฟรเป้เนี่ยราคาดีมากๆ 8,990 บาท ได้ความวินเทจที่เป็นเบาะน้ำตาลปลอกแฮนด์น้ำตาลตะแกรงมีมาแล้วบังโคลนมีมาแล้วไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มเลยหน้าตาดูดีวินเทจนะตัวนี้อยู่ที่ 8,990 บาทนะครับผมเป็น7 speed ล้อ 20 นิ้วผมว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่น่าจะดีเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้
มาเราไปกันต่อนะครับผมตอนนี้มี Bagger E-Cosmo นะฮะหลายๆคนน่าจะพอรู้จัก Bagger E-Cosmo อยู่แล้วนะ Bagger E-Cosmo เนี่ย ให้จานหน้ามา 2 จาน เฟืองหลัง 9 speed ดิสเบรกน้ำมัน เฟรมโค้งสวยงาม คันเดียวไปได้ทั่วไทยนะครับ ตัวนี้มากับชุดขับ9 speed โทษทีพูดไปแล้ว <laughs> มากับล้อ 20 นิ้ว 451นี่คือยางใหญ่ที่สุดที่เขาจะไปได้นะสำหรับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการความเร็วหรือว่าต้องการปั่น touring ยาวๆไกลๆเนี่ยตัวนี้ทำได้ถ้าทำได้ดีด้วยนี่คือ Bagger E-Cosmo ไปต่อเลยที่ Bagger X Ride Plus นะครับตอนนี้ผมมี 2 สีนะ Bagger X Ride Plus เนี่ยตอนนี้จะมีสีดำแดงแล้วก็สีแดงนะครับผมราคาอยู่ที่ 15,900 บาท 15,900 บาทได้ชุดขับ 11 speed 105 ด้วยตีนผี 105 shifter 105 ตัวนี้ไปซื้อแยกนี่ก็มี 4,000 5,000 ละแต่ว่าตัวนี้ให้มากับ ชุดขับ 11 speed 105 เลยนะครับผมครบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะฮะนี่คือ Bagger X Ride Plus ถัดมาจะเป็น Bagger Fly นี่ Bagger Fly เนี่ยราคาอยู่ที่ 8,900 บาท เป็นตัวเริ่มต้นที่ผมว่าสุดยอดมาก 8 speed ล้อหน้าหลังมาแบบอย่างลื่นเลยอย่างดีเลยเป็น 20 นิ้วนะครับเฟรมอลูปั่นสนุกองศาเฟรมดี ใครปั่นแล้วผมว่าน่าจะชอบทุกคนนะสำหรับ Bagger Fly ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะฮะตอนนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ถูกที่สุดในร้านแล้วสำหรับ Bagger Fly นะครับ ไปกันอีกตัวนะครับ ตัวนี้คือ Dahon Speed P8 นี่ Dahon Speed P8 ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 19,900 บาท Dahon Speed P8 มาแทน Dahon Speed Falco นะมาแทน Dahon Speed Falco ตัวนี้มากับ120 นิ้ว 406 ให้ยาง Schwalbe Big Apple มาล้อหน้าหลังเป็นแบริ่งมาเรียบร้อยแล้ว 8 speed ตามชื่อเลย P8 นะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ปั่นได้นิ่มที่สุดในร้านและณวันนี้นะครับผมนิ่มที่สุดแล้วเพราะเฟรม chromoly เบาะก็นิ่มยางก็ใหญ่นิ่มแน่นอน ใครที่สนใจ จักรยานแบบคันแรกปั่นสบายๆและมีงบหน่อยนะ 19,900 บาทนะผมว่าคันนี้น่าจัดมากราคาตัวนี้เน็ต <laughs> หลายๆคนก็มาถามบอกว่าโอ้ยพี่ลดหน่อยได้ไหมโหผมขายราคาเน็ตจริงๆครับแก๊ปจักรยานนี่มันน้อยมากใครไม่รู้ใครรู้นี่ก็จะพอเข้าใจใครไม่รู้นี่โอ้โหทำไมไม่ลดเลยอย่างเงี้ยนะครับผม ตัวนี้ มีสีเหลืองสีเทาสีแดงสีดำแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยว มึนละไปกันต่อดีกว่าโอ้ยผมพูดอะไรเนี่ยงง อ่ะมาจักรยานสุดฮอตตอนนี้นะครับผม Bagger Gravity X9 นี่ Bagger Gravity X9 เนี่ยตอนหลังเนี่ยออกกันเยอะมาก 19,900 บาท มันคือ Bagger Gravity ที่ทุกคนน่าจะพอรู้จักแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันมาใหม่นะครับผมเป็น 9 speed ดุมเป็นเกียร์ดุม 3 speed เกียร์ดุม 3 speed แล้วก็เฟืองด้านนอกอีก 3 speed มีอยู่ 4 สีนะครับ ผมยังไม่ได้ประกอบอีก 3 สี <laughs> ตอนนี้เอาสีนี้ไปให้ดูก่อน ใครที่อยากดูสีเต็มๆไปดูใน เลื่อนๆลงมาใน YouTube ด้านล่างนะ ผมมีทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วล่ะสำหรับ Bagger Gravity X9 นะครับผม ตัวนี้ราคา 19,900 ออกทุกวันตัวนี้เจ๋งจริงๆ ส่วน Bagger Gravity XC นะครับ ตัวล้อคาร์บอนก็ยังมีอยู่นะ แต่เหลือแค่สีเดียวแล้วคือสีขาวแดงนะครับผม ตัวนี้ 23,900 บาท สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตัว Mint Tri Four นะครับ Mint Tri Four เนี่ยตอนนี้จะมีแค่สี two-tone นะครับผม 16,900 บาท 9 speed ดิสเบรกด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อกันมานะ เดี๋ยวมันจะมีตัว limited กำลังจะมาด้วยนะครับ 18,900ถ้าเกิดสนใจสีไอสีไทเทเนียม limited ของ Mint Tri Four เนี่ยก็รออีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวของเข้ามาแน่นอน ไปต่อกับรุ่นสุดฮิตอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้คือ Bagger Diego Maradona ไม่ใช่ <laughs> ตัวนี้คือ Bagger Diego นะครับผม Bagger Diego เนี่ย มันเป็นยังไงหน้าตาเหมือน Dahon Boardwalk ไหมเนี่ยเวลาจัดเรียงกัน4คันเนี่ยเหมือนมากๆนะครับผมตัวนี้มากับชุดขับ 9 speed ดิสเบรกน้ำมันล้อ 20 406 มาเป็นล้อแบริ่งหน้าหลัง เพราะว่ามันให้ Novatec มาเลยดุม Novatec มาเลยนะครับผม ราคาตัวนี้อยู่ที่ 15,900 บาท ราคาดีไหมอะราคาดีมากๆนะ มีอยู่4สีนะครับ มีเขียว มีฟ้า มี ไม่ใช่เทาเป็นเงิน แล้วก็ครีมนะครับผม แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะBagger Diego ผมมีคันให้ทดลองด้วยนะครับผม มีคันให้ทดลองด้วยก็คือคันนี้เลย เนี่ยผมแปะ demo ไว้นะผมเอาไปลองปั่นแล้ว ผมชอบมากๆ แน่นมากๆ แน่นกว่าที่คิดไว้เยอะมากสำหรับตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะมี Dahon Boardwalk นะ Dahon Boardwalk ตัวนี้เป็นล้อ 16 นิ้ว ใครที่รอดูล้อ 20 นิ้วอยู่ ผมยังมีอยู่นะครับผมเพิ่งขายไปผมยังไม่ประกอบเลย ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นล้อ 20 นิ้ว406 นะครับผมมีสี Ice Silver นั่นคือ Dahon Boardwalk 20 นิ้ว แต่ตัวนี้เป็นล้อ 16 นิ้วนะครับ 16,500 บาทนะครับผมเฟรม chromoly มีอยู่4สีนะ มีสีฟ้า สีเงิน สีดำ ดำเนี่ยดำเทา แล้วก็สีชมพู แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหน ถัดมาเลย Dahon D Zero D Zero เนี่ยผมว่าหลายๆคนรู้จักแล้วล่ะณวันนี้นะครับผม เฟรมเป็นเฟรมทรงวินเทจมากนะครับพับกลางไม่ได้นะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 17,900 บาทนะมีอยู่2สีนะครับสีแดงกับสีเงินว่าจะชอบสีไหน Bagger อีก Bagger Icon <laughs> จะบอกว่าอีคอสโมทรงมันได้ Bagger Icon 13,900 บาท ตอนนี้มีแค่สีเดียวนะ 10 speed นะครับผม ตีนผีให้ชุดให้ Shimano Tiagra มาเลย กระโหลกกว้าง ดิสเบรกน้ำมัน จานหน้า 2 จาน บันไดปลดเร็ว ผมว่าครบ 13,900 บาท ตอนนี้มีแค่สีเดียวนะครับDahon คามคันสุดท้ายของที่ร้าน <laughs> รอดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดี <laughs> คันสุดท้ายของที่ร้านเป็นมินิของ Dahon 15,900 บาทนะครับผม Fika Liberty Fika Liberty เนี่ยณวันนี้จะเป็นล้อ 20 นิ้วที่เบาที่สุดแล้วที่มีอยู่ในร้านประมาณสัก 10 โลกว่าๆนะครับผมราคาก็เบาด้วย 9,990 บาท 9,990 บาทกับน้ำหนักเบาๆนะครับผม Fika Liberty ผมว่าใครสนใจต้องจัด ถัดมา Cronus เนี่ยตอนนี้ผมจะมีรุ่น Tempo 3.0 นะครับผมจะเป็นตัวอลูมิเนียมราคาอยู่ที่ 14,900 บาทชุดขับมีเป็นแคลิสเต็มกรุ๊ปด้วยนะ8 speed จานหน้า 2 จานครบ ล้อหน้าหลังแบริ่งให้ ตัว Schwalbe Big Apple มาด้วยสำหรับยางสุดๆเลย อ่ะไปต่อ เริ่มพูดเยอะเริ่มเหนื่อย <laughs> Dahon Chao นะครับผม Dahon Chao เนี่ยราคาอยู่ที่ 18,500 บาท Dahon Chao นี่มีอยู่4สีนะสีเขียวสีแดงสีเทาและสีขาวขึ้นอยู่กับว่าจะชอบสีไหนนะสำหรับ Dahon Chao เป็นแม่บ้านพับได้ผมว่าเจ๋งมากๆนะครับผมใครสนใจที่แม่บ้านวินเทจพับได้ตัวนี้เนี่ยแล้วปลอกแฮนด์เนี่ยผมว่ามันนิ่มมือมากเลยอะ นิ่มมือมากๆนะครับผมราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะ ไปต่อให้ดูต้นคริสต์มาสหน่อยอันนี้ผมตกแต่งเองนะผมมีความภูมิใจมากเลย <laughs> มีความภูมิใจมาก ตกแต่งเอง มาต่อที่ผมมีมือสองมาคันหนึ่งนะผมเคยทำคลิปลงไปแล้วล่ะ Dahon Speed Falco มี ตะแกรงหน้าตะแกรงหลังมาเรียบร้อยแล้วราคาอยู่ที่ 14,900 บาท สนใจติดต่อมานะ กับรถเทพๆมา ตัวนี้เป็น Dahon Wiz Evo ตอนนี้จะเหลือแต่สีดำนะครับผมสีดำนะสีดำด้านทั้งคันนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 31,900 ใครสนใจรถเทพๆของ Dahon ตัวท็อปของ Dahon ต้องมาจัดเลย Dahon Wiz Evo ไปต่อ จักรยานเด็กก็ยังพอมีนะครับ Strider 14X ใครที่ตามหาอยู่ของมาสต็อกเรียบร้อยนะครับมี3สีนะมีสีส้มสีเขียวแล้วก็สีฟ้า ราคาอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับผม ตัว Strider 10 Sport ก็ยังมี 4,190 นะครับผมเป็น balance bike นะ 4X จะมีขาปั่นนะครับผม แล้วก็ Haro จักรยานเด็กล้อ 12 นิ้วก็ยังมีของอยู่นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 6,200 บาทกับ Haro ล้อ 16 ตัวนี้ 17 นิ้วหลักไม่ใช่ 17 นิ้วล้อ 16 ตัวนี้อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับผม นี่คือจักรยานทั้งหมดที่ร้านมีนะ ขอพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับอะไร ไปต่อกับอะไรต่อนะครับตัวนี้คือ ล้อ Light Pro นะครับผมตัวท็อปนะตัวนี้อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับผมเป็นตัวขอบสูงได้ลูกปืน Enduro นะครับผมล้อ Light Pro K Fun นะครับตัวนี้451นะครับผม ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทเป็นตัวเริ่มต้นดีเลยนะครับ Light Pro สีทองตัวนี้ขอบสูงตัวนี้ 5,500 นะครับผม ไปต่อกันที่ใครอยากรู้ตัวไหนอยากได้สเปคตัวไหนเนี่ยทักมาถามกันได้นะเดี๋ยวผมส่งต่อไปให้นะครับผม ตัวนี้เป็นล้อ RT นะครับผมล้อ RT ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมว่าลื่นมากๆ ตัว Elo 6ล้อ Elo 6 ตัวนี้เป็น 74 130 ใส่กับพวก Dahon ได้เลยนะครับเป็น451 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ล้อ G Pro Carbon ใครอยากไปจบเจ็บแต่จบต้องตัวนี้นะ <laughs> ผมเพิ่งโพสต์ไปให้สุดแล้วหยุดที่มาม่า <laughs> ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,900 บาทนะสำหรับตัว G Pro Carbon นะครับ ล้อ Light Pro ขอบสูงสีดำ 5,500 ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย เคฟัน Light Pro เคฟัน451นะครับ 3,900ผมมีมือ2มาอยู่อันนึงนะตัวนี้ ล้อ Elo 6นะครับผมล้อ Elo 6ตัวนี้มือ2พร้อมกับยาง Panaracer Minute Tough ตัวนี้เนี่ยขายอยู่ที่ 5,500 บาทสนใจรีบทักนะตัวนี้เป็นดิสเบรกนะครับใครใช้ตัวดิสเบรกเนี่ยมาจัดกันได้เลยนะครับผมล้อวิป451ตัวนี้อยู่ที่ 14,900 เป็นล้อ full carbon นะเป็นล้อ ซี่ลวด full carbon ตัวนี้เนี่ยตัวเดียวจบเลยนะครับผม ล้อ G Pro 406 ตัวนี้เป็นท็อปอลูนะ ตัวนี้อยู่ที่ 8,900 บาท แล้วก็ล้อเคฟันสีดำตัวนี้ 3,900 ไปต่อกับล้อหน่อยเรามีล้ออะไรอีก อ่ะตอนนี้ผมมีล้อ Silver Rock ตัวนี้เข้ามา นี่ เดี๋ยวผมต้องซูมออกหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มัน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มา นี่คือล้อ Silver Rock 349 ล้อ Silver Rock 349 เนี่ย ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบ ใส่กับ Dahon Boardwalk Dahon Boardwalk 16 นิ้วได้เลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนตะเกียบใส่ยัดเข้าเลย จับคู่กับตัว เนี่ย ยางพันSchwalbe Kojak ตัวนี้จบเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ราคาล้อตัวนี้อยู่ที่ 6,900 บาท 6,900 บาท ยางอยู่ที่เส้นละ1,300 1,350 บาท จับคู่กันได้ใส่แล้วหล่อมากๆ ผมเคยใส่ไปแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นล้อ Silver Rock 16 349 เหมือนกันเป็นดิสเบรกนะ ใครคันไหนที่ใช้ 16 349 อยู่ แล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนให้มันหล่อขึ้น up ให้มันเจ๋งขึ้น Silver Rock ตัวนี้เจ๋งมากๆนะครับ อยู่ที่ 7,900 บาท ล้อไลท์โปรเคฟันตอนนี้มากันแบบสีเต็มๆเลยนะ 3,900 บาทนะ มีสีทอง สีแดง สีดำ สีเงินครบนะครับผมสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ มาที่เบาะกันบ้างนะครับเบาะเนี่ยผมคงไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะนะเอารุ่นละกันนะครับว่ามีรุ่นไหนกันอยู่บ้างนะครับผมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดที่มีนะครับเดี๋ยวไล่ๆไปให้ดูก่อน ตอนนี้ที่มีก็คือ Brooks นะครับผมมี C13 นะครับ 6,500 C15 3,690 นะครับผม มีตัว C17 Lab ตัวนี้เป็น Limited นะอยู่ที่ 5,200 นะครับผมมีตัวC17 ตัวนี้จะเป็นข้างล่างจะเป็นซิลิโคนอย่างนี้นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 4,690 นะครับแล้วก็ C17 สีดำนะครับผมอยู่ที่ 3,950 แล้วก็มีสีน้ำเงินด้วยนะครับผม 3,950 นะ ถัดมาก็จะมีตัว Swallow นะครับ B10 ตัวนี้เป็น Brooks ตัว Swallow ตัวนี้ 5,690 นะครับแล้วก็ B17 มีครบ 3 สีเลยนะของเข้ามาเติมเรียบร้อยแล้ว 4,190 แล้วก็มี B17 Special ตัวนี้อยู่ที่ 4,990 นะครับผมB17 Special นี่มี 3 สีเลยนะครบนะครับผม ไปต่อ เบาะ DDK นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 600 ถึง 700 ใครที่ชอบใหญ่ๆก็มีนะครับผมสำหรับ DDK ตัวนี้ 700 บาทนะ ตัว Comfort ที่นิ่มมากๆเนี่ยสังเกตดูนิ่มมากๆนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 790ใครที่ชอบเบาะใหญ่ๆและนั่งสบายตัวรีเมทเลยตัวนี้ 790 บาทนั่งสบายแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครอยากเอาไปแต่งแบบว่าวินเทจวินเทจหน่อยผมแนะนำเบาะของอารยานะ เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ไม่แพงมากตัวนี้อยู่ที่790มีทั้งแบบหนาและแบบบางนะแล้วแต่ว่าจะชอบประมาณไหนนะครับแบบบางก็ยังดูหนาอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่หนาเท่าตัวหนา <laughs> นะครับผมอ่ะไปต่อย่างที่บอกเรามีตัวชอเบ้โคแจกอยู่นะครับรีบจัดก่อนที่จะหมด <laughs> ใครที่จะไปจัดพวกไอ้บอมตันอย่างเงี้ยใส่ได้เลยนะครับเป็น16349นะครับ ตะเกียบ G Pro นะครับตะเกียบ G Pro 7,500 บาทสนใจจัดได้เลยนะ มีอะไรอีกมีอะไรอีก เฮ้ยตัวนี้เนี่ยเป็นของเทิร์น แล้วเห็นมีคนบอกว่า เขาตามหากันอยู่ <laughs> ผมจำราคาไม่ได้นะว่าผมขายราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องไปดูลองทักมาก่อนนะถ้าเกิดสนใจนะครับ <laughs> ผมจำราคาไม่ได้ตอนนั้น แปะไม่ได้แปะราคาไปด้วยเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ เป็นสายล็อกของ Dahon นะครับผมตัวนี้อยู่ที่350 บาทของเข้ามาเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ กระเป๋าท้าย Dahon ตัวยาวนะครับ590 บาทนะ มาที่กระเป๋าอุ้ยร่วง <laughs> เอาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอห้อยก่อน กระเป๋าหน้า Dahon โอ้ยร่วงอีกแล้วตายละผมขอวางไว้ก่อนแล้วกันกระเป๋าหน้า Dahon นะครับผม กระเป๋าหน้า Dahon ติดหน้าแฮนด์นะครับตัวนี้อยู่ที่680 บาทนะครับใส่มือถือได้นะกระเป๋าติดตะแกรง Dahon ตัวนี้อยู่ที่850 บาทนะครับสูบ Dahon ก็เข้ามาแล้วนะอยู่ที่590เป็นสูบมือนะครับหน้าตาดูดีเลย Dahon โดคูนะครับผม ตัว ไอ อะไรนะ ที่ติดมือถือที่ยึดมือถือกับแฮนด์ตัวนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วตัวนี้ราคาอยู่ที่390 บาทครับผมแล้วก็ไฟ Dahon นะครับตัวนี้อยู่ที่750เบาะเจล Dahon ใครชอบนิ่มๆนั่งสบายๆตัวนี้ได้เลย390 บาทนะ อะไหล่ไลโปมีบึ้มเลยขึ้นอยู่กับชอบตัวไหนตอนนี้ผมมีบันไดตัว Compact Easy เข้ามาตัวนี้ 2,990 นะครับผม MKS Compact Easy Made in Japan เป็นบันไดปลดเร็วนะลื่นดีน้ำหนักเบาตัวนี้ 2,990 นะครับผมแล้วก็บันไดพับได้นี่ที่ทุกคนต้องการบันได MKS FD7 นะ FD7 อยู่ที่ 1,800 บาทของเข้ามาแล้วแต่เข้ามาแค่สีดำตัวนี้นะ ของเข้ามาแล้วสนใจรีบเลยนะครับก่อนที่ของจะหมดไปอีก <laughs> บันไดปลดเร็วของไลโปก็มีมานะครับอยู่ที่ 1,400 บาทมีหลายสีให้เลือกนะสำหรับตัวนี้ยางในอะไรพวกนี้ผมมีตึมเลยนะครับผม <laughs> ปลอกแฮนด์ ก็เหมือนเดิมแหละก็มีปลอกแฮนด์ตัวนี้ที่อยากแนะนำหน่อย เดี๋ยวย้ายที่มันก่อน ตัวนี้ปลอกแฮนด์ตัวนี้เป็นของ Psychovation ตัว Tomahawk นะตัวนี้เนี่ย ผมเคยลงคลิปไปผมว่ามันเป็นปลอกแฮนด์หนังแท้ที่นิ่มที่สุดตั้งแต่เคยจับมานะครับผมเป็นตัวโทมฮอคเป็นหนังแท้แล้วก็ผมว่ามันนิ่มมือมากๆตัวนี้ 2,490 บาทนะครับผมถ้าเกิดสนใจนะ หลักอานคาร์บอนของ G Pro ตัวนี้อยู่ที่ 3,500 บาท 3,500 บาทอย่างหรูอย่างเท่เลยแฮนด์มีให้เลือกเยอะนะมีแฮนด์ไลโปโกสนะครับผม อยู่ที่550 บาทนะครับมีของแฟรงกี้แฮนด์ยกอยู่ตัวนี้อยู่ที่450 บาทเป็นสีเงินนะครับมีตัว คาร์บอนแฮนด์ยกของไลโปตัวนี้อยู่ที่ 1,500 บาทมีหลายตัวให้เลือกอยู่นะสำหรับ แฮนด์ของที่ร้านนะครับ แล้วก็มีพวกอะไรชิวโน่ทั้งหลายแหล่นั่นแหละ <laughs> ทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นชุดขับไทก้า105อะไรพวกนี้ก็มีให้อัปเกรดกันอยู่นะ มาที่หมวกกันหน่อยนะครับหมวกตอนนี้เนี่ยจะมีของดาฮอนนะที่เพิ่งเข้ามา ดาฮอนตัวนี้เป็นตัว Integrate นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 1,490 บาทที่มันจะมีไฟอยู่ข้างหลังมีแว่นมีอะไรครบเนี่ยตัวนี้ของเข้ามาแล้วมี3สีนะมีดำมีเทามีขาวแล้วแต่ว่าชอบสีไหนนะครับแล้วก็มีพวก หมวกของเลเซอร์นะครับผมหมวกของเลเซอร์เนี่ยอันนี้ไม่ต้องบอกว่าคุณภาพมันดีอยู่แล้วหมวกของน้องๆหนูๆก็มีนะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่คือของทั้งหมดนะ จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ผมอาจจะไปยังไม่หมดนะ <laughs> มันยังมีพวกขาจานมีอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมสนใจตัวไหนก็ทักกันเข้ามาแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากคลิปลักษณะนี้ไปด้วยนะผมว่าหลายๆคนก็รอคลิปเดินรอบร้านของผมมาอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเดี๋ยวสักประมาณวันที่27นี้เนี่ยวันที่27นี้ผมจะจับทริปปั่นเนาะทริปปั่นอันนี้เนี่ยจะเป็นทริปปั่นสำหรับเด็ก <laughs> สำหรับเด็กน้อยประมาณสัก4 ขวบถึง10 ขวบเนี่ยกำลังสวยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดในคลิปถัดไปต่อไปอีกทีหนึ่งนะสำหรับใครที่รอคลิป ใครที่รอทริปปั่นแบบว่าน่ารักน่ารักปั่นน้อยๆมาจอยกันได้นะอันนี้ผมจัดสำหรับเด็กนะเพราะฉะนั้นผมจะไปช้ามากอย่าลืม ผมจัดสำหรับเด็กนะครับที่ปั่นสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้อีกทีหนึ่งจัดที่ไหนก็แต่ ที่ปั่นสำหรับเด็กอันเนี้ยคงจะจัดที่พุทธมณฑลปั่นง่ายๆสบายๆนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจที่จะพา น้องๆหนูๆมาร่วมกิจกรรม มาร่วมกิจกรรมกันได้เลยผมจะมีการสอนให้ว่าการ ปั่นเป็นกลุ่มต้องทำยังไงบ้างจะสอนลักษณะว่าการใช้มือการใช้มือให้ทางนะครับผมไอ้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนให้เราหน้างานนะครับผมถ้าเกิดสนใจติดต่อมาที่ เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดสนใจที่ปั่นนะ ก็รอคลิปถัดไปหรือเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งหน้า Facebook ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากสินค้าในร้านเอาไว้ด้วย <laughs> นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย